ปลาวาฬหรือวรสิทธิ อิสระเจ้าของโรงแรมหรูชื่อดังอย่างศรีพันวานะคะ ประสบอุบัติเหตุรถเสียหลักชนเสาไฟฟ้าข้างทาง ได้รับบาดเจ็บสาหัส โดยที่เกิดเหตุนั้นได้พบรถเก๋งค่ะชนอัดติดอยู่กับเสาไฟฟ้า ซึ่งคนขับก็ถูกอัดติดอยู่ภายในรถจนเจ้าหน้าที่จะต้องใช้เครื่องตัดถ่างนำออกมาใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงจึงสามารถนำตัวออกมาได้นะคะ แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุนั้นทางปลาวาฬก็ขับรถคันดังกล่าวออกจากโรงแรมศรีพันวาของเขามุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองภูเก็ต เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุเป็นทางโค้งหักศอกรถเกิดเสียหลักขึ้นค่ะ
สำหรับอาการของปลาวาฬหลังถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนายแพทย์เฉลิมพงศ์สุคนธผลผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตเผยว่าขณะนี้มีผู้ป่วยเนี่ยก็มีอาการหนักครับเนื่องจากสมองกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงต้องใช้เครื่องช่วยหายใจและนำตัวเข้าห้อง ICU เตรียมทำ TC สแกนสมองเพื่อดูว่ามีเลือดคั่งในสมองหรือไม่เพื่อวางแผนการรักษาต่อไป
เราได้รับข้อมูลเพิ่มเติมมานะคะ จากทางคุณพ่อคุณแม่ของปลาวาฬค่ะ บอกว่าประมาณเมื่อ1 ทุ่มต้นๆเหตุการณ์ก็คือปลาวาฬขับรถเข้าเมืองออกจากศรีพันวาประมาณ 5 กิโลเมตรนะคะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นทางโค้งลงเขา รถได้เสียหลักหมุนชนกับเสาไฟฟ้า ด้านที่วานเนี่ยขับอยู่ วานก็สลบไปตั้งแต่นั้นยังไม่ฟื้นค่ะ ขณะนี้รักษาตัวอยู่ในห้อง ICU ที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต ได้รับการกระทบกระเทือนที่ศีรษะ สมองมีความบวมและช้ำนะคะ เมื่อคืนก็มีจุดเลือดแดงๆกระจายอยู่ หมอจึงต้องเตรียมพร้อมที่จะผ่าตัด ช่วงหน้าอกลำตัวก็ไม่มีอะไรกระทบนะคะ เท่าที่สังเกตนั้นไม่มีอะไรหักค่ะ ผลสแกนเมื่อเช้าจุดแดงทั้งหลายนะคะ ได้หายไปหมดแล้วและสมองก็ลดบวมลง การผ่าตัดคาดว่าอาจจะไม่มีนะคะ อาการก็ถือว่ายังอยู่ในโคม่าอยู่ แต่ระดับก็ลดลงมา เดี๋ยวจะรอให้สมองลดความบวมลง และรอให้ปลาวาฬฟื้น ทางคุณพ่อคุณแม่ของคุณปลาวาฬก็ขอขอบคุณญาติมิตรทุกท่านที่ส่งความเป็นห่วงมาด้วยนะคะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ